ต้องอยู่ไหนละ ว้าว โหอันนี้ขนาดแค่ปล่อยน้ำตกตามธรรมดานะคะยังสวยอลังการขนาดนี้ ถ้า วันที่สิบสามที่เขาปล่อยทั้งหมดจะสวยขนาดไหนนะพี่น้อง ข้างล่างเขาก็เกินห้าโมงเข้าไม่ได้รู้หรือเปล่าพ่อ
ข้างล่างน่าจะได้
นี่ค่ะน้ำจะปล่อยจากรันเวย์นี้ไปนู่นนะคะพี่ถึง พี่น้องด้านนอกนะคะ จะได้ยินเสียงดังมากๆเลยค่ะนี่เป็นทางลาดลงไปนะ นู่นเลย เขาเขียวมากวันนี้ ท้องฟ้าสวยสดใสมากๆเลย ที่จริงสันเขื่อนมีแค่นี้เองเหรอ
ใช่นู่นไง
บ้านหลังนั้นบ้านใครอะพ่อ
เจ้าที่
สำนักงาน อยู่ตรงละอองน้ำพอดีเลยอะแบบ ว้าวดูละอองน้ำสิ
เริ่มปล่อยแล้วแหละปล่อย
เขาปล่อยข้างล่างเขาไม่ปล่อยข้างบนลงไปไง ถ้าพ่อรถนะเขายังเข้ามาได้เลยตรงนู้นน่ะถึงแค่ตรงนู้นไง
นะ
อยู่ตรงนู้นถ่ายได้นั่นน่ะ
ตรงนู้นเนี่ยจะสวยกว่าตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
แล้ว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอออ่าอ่า อ่า
ยกขึ้นสูงให้ได้น้ำตกเนี่ยสวย
เอ
ว้าว
โอเค โอเค อ่า
เยอะ
หาหน้า
สวย
ใช่
เย็นสบายมากเลย แม้ตรงนี้ก็ยังทำเป็นตะข่ายเลยเนาะ ตะข่ายว่าไม้ไผ่เลย เขื่อนขุนด่านปราการชลเขื่อนคอนกรีตบด ที่ยาวที่สุดในโลก ของกรมชลประทานนะคะ เดี๋ยวจะพามาตรงนี้นิดนึงทางไปไหนไม่รู้อะแต่เขาไม่ให้ไปมันมีแค่นี้เราให้ดู แค่นี้เป็น ทางสุดแล้ว สวยนะบรรยากาศตรงเนี้ย ถ่ายรูปตรงนี้จะสวยไหมกล้องใหญ่อะ เดิน ไหว้ศาลเจ้าพ่อขุนด่านแล้วก็เลยไปที่จอดรถเลยนะคะเพื่อที่จะลงไปข้างล่างค่ะไปดูน้ำที่ เขาปล่อยลงไปนะคะ น้ำอันนั้นเขาปล่อยไปตามธรรมชาติยังไม่ได้ปล่อยทั้งหมดนะคะ ก็สวยงามอลังการแล้วค่ะ ศาลเจ้าพ่อขุนด่าน นะคะ ขุนหาญพิทักษ์ไพรวันของเรานั่นเองนะคะ เจ้าพ่อขุนด่าน หรือท่านมีชื่อว่าขุนหาญพิทักษ์ไพรวันนะคะ ท่านจะช่วยปกปักรักษา ชาวบ้านให้ร่มเย็นนี้เราก็กลับแล้วนะคะ กำลังเดินกลับไปที่จอดรถแล้วค่ะ หลังจากที่ไหว้เจ้าพ่อ ขุนด่านท่านเรียบร้อยแล้วนะคะบอกกล่าวให้ท่าน ปกปักรักษาให้พวกเราและชาวไทยอยู่ดีมีสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโรคระบาดต่างๆนะคะ นี่ที่เลยสิ้นผ้าไหม พัตตะบองไหมพัตตะบองลาย กระดูกงูตาวัวนะคะ เดินไปตรงนี้ ก็จะเป็นอุโมงค์กล้วยไม้ที่เราเดินมาครั้งแรกนะคะ ข้างบนนู้น ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ น่าจะขับรถผ่านได้เหมือนกันนะคะ แต่เรายังไม่ได้ขึ้นไปแล้วตรงนี้ก็จะเป็นป้าย เหมือนเดิม กลับค่ะ กลับลงไปด้านล่างนะคะ ขอกลับ ก็เดินผ่านอุโมงค์ต้นไม้เหมือนเดิม แล้ว สวยนะคะ นางงามเดินแล้วถึงถึงนี่ ชมเอ่ยชมงามอารามแท้ และตะลึงเพิ่งเจอครั้งหนึ่ง เสน่ห์ซึ้งตรึงใจ นี่ดอกกล้วยไม้สวยๆ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ คนไม่เยอะ เพราะเขาอาจจะเป็นเพราะ มันมีทางเดินกว้างหลายที่นะคะ ทางลงก็หลายที่คนก็ จะไปทางไหนก็ได้ แต่อุโมงค์นี้ไม่ค่อยมีคนเดินเลย ไปกลับสบายสะดวกโยทินนะคะ พี่น้อง เนี่ยก็จะมองเห็นที่จอดรถแล้วค่ะ สวยจังเลย นี่มาชมขาลงกันค่ะ อุ้ยเขาอันนั้นสูงจัง นี่ขาลงจาก อ่างเก็บน้ำเราจะลงมาที่ฐานนะคะ ตรงที่น้ำตกลงมา จากบนสันเขื่อนลงมาสองกิโลข้างล่างค่ะ ไปมาคิดว่าเรามาภูชี้ฟ้าเลยนะเนี่ยเหมือนมากเลย บรรยากาศเหมือนกันหมดเลยเนาะ
อืม
แต่ต้นไม้ไม่เหมือนกันเฉยๆตรงนี้ไม่มีต้นไอ้นั่น ต้นลำโพงอะ ทางเหนือจะมีต้นลำโพงด้วย ดอกลำโพงจะมีทุกระยะอันนี้ แต่บรรยากาศคล้ายกันเลยมี มีไอ้น้ำอยู่ไกลๆนู้นด้วย คล้ายถนนหมายเลขสามเมืองน่านหรือเปล่า โอ้ย ว้าว เขาไม่สูงเท่าไหร่นะคะ ขับสบายสบายนิ่มๆ ไหวพระคุ้มครองเลยสาธุสาธุสาธุ นู่นที่เราลงสันเขื่อนที่เราขึ้นไปเมื่อกี้นะคะ อยู่บนเขาสูงมากอะ เขื่อนเขาก็ต้องกั้นสูงเนี่ยเนาะ
ใช่
ก็จะได้ปล่อยน้ำลงมา ทำไมเขื่อนจะต้องกั้นสูงงงนี่ไงทางเมื่อกี้พ่อ
อืม
ถ้าเราเดินก็จะต้องลงมาตรงนี้ใช่ป่ะ
อืม
นั่นไงเขาปล่อยให้มันไหลธรรมชาตินะอันนี้พ่อ
ไม่มีแล้วไอ้ฟักฟู่อะเลิกแล้ว
จริงป่ะ
อืม
เอา พ่อเห็นเหรอ
อืมยังไม่เห็นมันมีเลย มีบ้างเนี่ย
ข้างล่างเลยครับ
ไม่ได้คือ
นี่ก็ลงไปข้างล่าง พวกนี้เขาสร้างไว้ทำไมเนี่ย
เรายังไม่ให้เช่า
ตอนแรกเขาจะสร้างไว้ทำอะไรของเราเนี่ย
มันในโครงการ
เมื่อกี้เราขึ้นไปอยู่ข้างบนนู้นนะคะ สันข้างบนนู้น
ต่อมามีหน่อย เห็นแล้ว
อันที่เขาปล่อยให้ออกธรรมชาติไง ถ้าเขาปล่อยคือปล่อยอันสี่ห้ารูนู่น ไหนอะ นั่นไงไอหมอกยังมีอยู่ นี่อันนี้คือเขาออกธรรมชาติของเขา แต่ถ้านี่เขาปล่อยสีอันข้างบนนะพ่อ มันจะพุ่งลงมากระแทกตรงนั้น นี่นู้นเขาไม่ให้เข้าไปอะ
อืม
บ้านหลังนั้นนะอยู่ตรงนั้นเลยมัน มันไม่ชื้นไปหมดเลยเหรอ?